สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมธ ธเนศสิริพงศ์ครับผมส่วนตัวผมมีประสบการณ์ลงทุนมาสัก ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ วันนี้ก็มาแชร์ความรู้เป็นไอเดียในการลงทุนกันนะครับ หัวข้อวันนี้ก็คือว่าอะไรคือถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสมสำหรับการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับ ผมอธิบายอย่างนี้นะครับ เนื่องจากว่าในการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ย เวลาเราตัดสินใจเลือกซื้อเนี่ยมันมักจะมีเกณฑ์ที่คนทั่วไปมักจะแยกแยะไม่ออกนะครับ ผมจะสรุปง่ายๆเป็นสามเกณฑ์นิยามคำว่าถูกตัวเนี่ย นะครับ จริงๆแล้วมันคือสินทรัพย์อะไรก็ได้นะที่อนาคตคนจะต้องการมากขึ้นเรื่อยๆอ่าคำว่าถูกเวลาเนี่ยความหมายโดยทางทฤษฎีเนี่ยคือเป็นช่วงเวลาที่ราคาสินทรัพย์ตัวนั้นเป็นแนวโน้มขาขึ้น คือเราเชื่อว่าเวลา เวลาสินทรัพย์ตัวใดก็แล้วแต่ที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยมันจะเป็นไปสักช่วงระยะเวลาหนึ่ง อ่าเรียกง่ายว่าเราซื้อแล้วเราก็คาดหวังให้ราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นในอนาคตนั่นแหละนะครับ อย่างที่สามก็คือราคาเหมาะสม หมายความว่าสินทรัพย์นั้นอยู่ในระดับราคาที่มี upside มากกว่า downside เช่นราคาหุ้นตัวนี้อยู่ที่หนึ่งบาท เราเชื่อว่ามันจะขึ้นไปสามบาทได้แต่มันจะลงได้แค่ยี่สิบสตางค์อย่างเงี้ยคือระดับราคาหนึ่งบาทเป็นระดับราคาที่มี upside มากกว่า downside คราวนี้ นะครับปกติแล้วเนี่ยเวลาเราปัญหาของนักลงทุนโดยทั่วไปเวลาเพิ่งเข้าลงทุนใหม่ๆเนี่ยอย่างแรกเลยไอ้คำว่าถูกตัวเนี่ยมันหมายถึงว่าเราควรเลือกหุ้นตัวไหน ให้เสี่ยงต่ำและมีโอกาสเติบโตแต่ มันไม่เกี่ยวกับว่าควรซื้อหรือขายช่วงเวลาไหน ใช่ไหมแยกกันเอ้ยหุ้นตัวนี้ดีใครที่ลงทุนมายาวนานก็จะรู้ว่าบางครั้งเราซื้อหุ้นที่ดีครับเราซื้อหุ้นปตท.เราซื้อหุ้น ธนาคารต่างๆมากมายซึ่งเขาก็มั่นคงแข็งแรงไม่เจ๊งแน่นอนแล้วก็โตเรื่อยๆของเขา ปัญหาก็คือว่าพอเราซื้อช่วงเวลาที่ไม่ดีเนี่ยมันกลายเป็นว่าเรา ซื้อแล้วราคามันลง คนทั่วไปก็ไม่ได้อยากซื้อแล้วให้ราคามันลงก็ซื้อแล้วอยากให้ราคามันขึ้นเลยนั่นคือการวิเคราะห์เวลาเหมาะสม แต่เวลาเหมาะสมเนี่ยมันไม่ได้บอกว่า ราคาหุ้นนั้นน่ะหรือสินทรัพย์นั้นมันจะขึ้นไปได้ไกลแค่ไหนหรือเวลาลงมันจะลงไปได้ลึกแค่ไหนมันไม่ได้บอกมันบอกแค่ว่าช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นขาขึ้นหรือขาลงและเช่นเดียวกันอันที่สามราคาเหมาะสมเนี่ย มัน ไอระดับราคาเหมาะสมมันบอกแค่ว่าระดับราคานั้นน่ะมันมี upside มากกว่า downside แต่ไม่ได้บอกว่า ราคาจะขึ้นเมื่อไหร่จะขึ้นวันไหนเนี่ยออกไหมมันเลยแยกออกจากกันคำว่าถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสมและโดยหลักการลงทุนเนี่ย เวลาเราจะตัดสินใจลงทุนเนี่ยเราก็เลยจำเป็นต้องอย่างน้อยให้ได้สามอย่าง ในการวิเคราะห์นะสินทรัพย์ทุกชนิดนะนะวันนี้ก็จะยกตัวอย่างเป็นหุ้น คราวนี้พอเรายกตัวอย่างเป็นหุ้นเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ใน concept ของเอ่อเนี่ยนิดหนึ่งในในโปรแกรม TradeMan เนี่ยนะครับที่ตอนนี้มีใช้งาน สิบหก โบรกเกอร์แล้วเนี่ยนะครับอ่า วันที่ผมบันทึกเทปนี้นะปัจจุบันอาจจะ ใช้ไปเยอะมากขึ้นแล้วคราวนี้ในเมนู Stock Center เนี่ยนะครับทางด้านซ้ายบนเนี่ยนะครับอ่า จะมีแถบทางซ้ายเขียนว่า Stock Analysis อันนี้เราก็จำลองมาด้วย concept การลงทุนนี้เลยถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสม เวลาเราพิมพ์หุ้นอะไรเข้าไปเนี่ยเขาก็จะวิเคราะห์ถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสมอ่ะ ซึ่งไอ้ถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสมตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์วัดถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสม แล้วก็จะมีบอกด้วยว่าใช้เกณฑ์อะไรวัดในถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสมนะ อ่า อ่ะคราวนี้ นะครับ ผมก็จะพาไปดูความหมายของมันแหละเกณฑ์นะครับ คราวนี้ เนื่องจากว่าไอ้คำว่าถูกตัวตัวเนี้ย มันคือสินทรัพย์ที่อนาคตคนจะต้องการมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าเราก็ตีความเนื่องจากว่าเราใช้แนวคิดของพวก robot หรือพวก เอ ไอ เนี่ย ในการ ในการวิเคราะห์ในการลงทุนเนี่ยเราก็นะครับตีความอย่างนี้เราก็มีเกณฑ์ผมเอาแบบสรุปนะแต่ผมอาจจะไม่สามารถบอกรายละเอียดเป๊ะๆได้นะครับ คือสุขภาพทางการเงินเนี่ยบริษัทคือถูกตัวตัวเนี้ยในโปรแกรม TradeMan เนี่ยนะครับมันก็แปลว่าสุขภาพทางการเงินบริษัทนั้นดี อยู่ในช่วงเติบโตทั้งรายได้และกำไร กระแสเงินสดดี จ่ายปันผลได้ลงทุนไม่เกินตัว บริษัทไหนก็แล้วแต่ที่ผ่านเกณฑ์สุขภาพทางการเงินแบบนี้ ในตรงนี้มันก็จะแปลความหมายว่าถูกตัวใช่ไหมก็แล้วแต่ว่ามันผ่านกี่เกณฑ์อ่ามันก็จะมีเกณฑ์วัดจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนี่แหละให้มากขึ้น ส่วนถูกเวลาตัวนี้นะครับ ถูกเวลาเนี่ยเราใช้กราฟเทคนิคทั้งระยะสั้นระยะกลาง แล้วก็โดยที่มันจะมีหน้าที่บอกทิศทางคือขึ้นหรือลงหรือ sideway ถูกไหม กับบอกอัตราเร่งหมายความว่ามันขึ้นช้าขึ้นเร็วอ่าโดยที่อิงสภาวะแวดล้อม ว่ามันอำนวยด้วยไหม หมายความว่า ต่างชาติ ซื้อหุ้นไหมหมายความว่า เซ็ต index เป็นแนวโน้มขาขึ้นด้วยไหมเพื่อ ให้การวิเคราะห์ถูกตัวเนี่ยมันแม่นยำมากขึ้นอ่านี่คือเกณฑ์นะที่เอามา เช่นเดียวกันถ้าเป็นในโปรแกรมเนี่ยถ้ามันถูกเวลาเยอะๆเนี่ยมันก็จะไปทางขวาเยอะ <laughs> ไม่ถูกไปทางซ้ายเยอะ มันก็จะมีเกณฑ์สรุปแหละแต่ว่าเราเอาเป็นแบบง่ายๆว่าเออถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสมเนาะ เสร็จแล้วต่อมาอันสุดท้ายคือราคาเหมาะสม ราคาเหมาะสมเนี่ยจริงๆเราพูดถึงความสามารถในการทำกำไรเทียบกับระดับ พี อี ของตัวเขาเองเทียบกับหุ้นตัวอื่นๆเทียบกับในอุตสาหกรรมแล้วก็ความยาวนานของการทำกำไร จริงๆเรามองแค่ว่าหุ้นตัวไหนที่ทำกำไรมายาวนานแล้วอ่ะเรากังวลแค่ว่ามันน่าจะหมดรอบหรือยังหมดวัฏจักรของมันหรือยัง แต่ตัวไหนที่ยังเพิ่งทำกำไรมาเติบโตมาได้ไม่ยาวนานนักอาจจะเพิ่ง start season หรือสตาร์ทวัฏจักรมันหรือเปล่าอ่าเราอารมณ์ประมาณนี้นะครับเราก็ใช้หลักการ อย่างนี้แหละเพราะงั้นไอ้ถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสมเนี่ยมันก็มีเอาไว้เพื่อวิเคราะห์หรือตัดสินใจในหุ้นตัวนั้นๆคำถามต่อมาอ้าวคุณเมธแล้วเกณฑ์พวกนี้สามารถเปลี่ยนได้ไหมต้องบอกอย่างนี้ก่อน โดยธรรมชาติเกณฑ์พวกนี้ นักลงทุนแต่ละคนน่ะเขาก็จะไปหามาเองแหละว่าไอ้ถูกตัวเขาคืออะไรถูกเวลาคืออะไรราคาเหมาะสมคืออะไร โดยที่มีเป้าหมายเนี่ยในการทำ ผมเรียกว่าในการทำ backtest แล้วกันนะอันเนี้ยอย่างอย่างอันนี้คือสแกนในพอเรากดที่เมนูสแกน สายหุ้นทำกำไรตลาดขาขึ้นเนี่ยมันก็คือใช้ concept ของถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสมนั่นแหละ แต่เนี้ยมันก็จะทยอยครับก็คือเป็น เป็นสถิติให้ดูว่าถ้าเราซื้อตามถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสมมาเนี่ยมันก็ทยอยซื้อหุ้นมาเรื่อยๆนั่นแหละ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันก็จะกำไรเฉลี่ยต่อตัวหุ้นประมาณ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือซื้อมาหลายตัวเนี่ยเอากำไรทุกตัวเนี่ยกำไรลบขาดทุนแล้วก็มาหารเฉลี่ยกันเนี่ยเท่ากับมันกำไรเฉลี่ย ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อตัวหุ้น คืออย่างนี้ครับเวลาเราจะสร้างเกณฑ์ไอ้ถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสมขึ้นมาเนี่ย มันจะมีเกณฑ์ที่ ละเอียดอะนึกออกไหมอย่างกราฟเทคนิคก็จะมีปรับจูนค่าต้องค่าเท่าไหร่ ไอ้ พี อี จะเทียบยังไงไอ้สุขภาพทางการเงินเนี่ยรายได้เติบโตกำไรเติบโตกระแสเงินสดดีจ่ายปันผลลงทุนไม่เกินตัวเนี่ยไส้ในมันเป็นยังไงนะครับซึ่งไอ้ตรงเนี้ย โดยธรรมชาติอะ ต้องยอมรับตามตรงว่าไอ้พวกเนี้ยมันก็อาจจะไม่สามารถบอกในรายละเอียดได้นะครับเออ มันก็ต้องมีความลับในการทำกำไรนึกออกมา <laughs> นะครับรวมถึงไม่ให้คู่แข่ง เลียนแบบได้นะแต่ว่าโอเคเราทำเราทำขึ้นมาก็เพราะว่ามันจะได้คอนเซปต์มันคืออย่างนี้ครับมันเหมือนกับว่าเรามี ตะกร้าอยู่สองใบในการสแกนหุ้น ใช่ไหมถ้าเราสแกนหุ้นแบบนึงมันก็จะเป็นถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสมมันก็คือเป็นตะกร้าที่มีความเสี่ยงต่ำมีโอกาสถูกมากกว่าผิดแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ตะกร้านี้สำหรับคนที่ ไปใช้ตะกร้าอื่นหรือไปใช้ logic อื่นเนี่ยเขาก็อาจจะมี ความแม่นยำและผลตอบแทนอาจจะไม่ได้แบบนี้แค่นั้นเองโดยคอนเซ็ปต์มันก็คือเป็นเครื่องมือนั่นแหละในการสแกนในการแปลผลแล้วก็ประหยัดเวลานะครับ ซึ่ง เวลาเราตัดตัดสินใจอ่ะถามว่า apply ยังไงก็ขึ้นอยู่กับว่าอย่างนี้ครับ ปกติแล้วผมก็จะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ใน ตัวเนี้ยนะครับ อ่ามันก็จะบอกอยู่แล้วว่าสรุปแล้วเวลาถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสมเนี่ยสรุปผลการวิเคราะห์แล้วเนี่ย มันเราควรทำอย่างไรนะครับกรณีถือหุ้นกับไม่ถือหุ้นซึ่งในนี้บอกอยู่แล้ว แต่ผมจะให้พวกเราเข้าใจง่ายๆเป็นคอนเซปต์แบบนี้เนาะ เวลาเราซื้อหุ้นที่เขาผิดตัวเนี่ยนะครับ อย่างแรกเลยคือเราต้องเตรียมใจแหละหุ้นตัวนี้มันเป็นหุ้นที่สุขภาพทางการเงินไม่ดีซึ่งเราไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ย มันจะเป็นยังไงแต่ว่าปัจจุบันที่เราตรวจสอบได้งบการเงินน่ะ มันมันไม่ดีแสดงว่าถ้าเราถือต่อไปเนี่ยมันมีความเสี่ยงคนที่เล่นหุ้นที่สุขภาพทางการเงินไม่ดีเนี่ย มันหมายความว่าหนึ่งเลยคุณเสี่ยงสูงขึ้น อันที่สองคือถ้าคุณซื้อไปแล้วมันผิดทางแล้วเนี่ยคุณต้องกล้าที่จะคัดลอสหรือขายตัดขาดทุน ถ้าถือไปเรื่อยๆเนี่ยมันความเสี่ยงสูง นะเงินเราก็อาจจะหายไปเยอะถูกไหมเอาแบบเข้าใจง่ายๆคำว่าถูกเวลาเนี่ยเวลาเราซื้อหุ้นที่มันผิดเวลาเนี่ย แสดงว่าตอนเนี้ย เรายังไม่เราไม่สามารถคาดหวังว่าซื้อไปแล้วแล้วจะให้หุ้นมันขึ้นภายในระยะเวลาอันใกล้ได้การที่หุ้นมันยังไม่ถูกเวลา มันแสดงว่าตอนนี้หุ้นตัวเนี้ยมันยังมันยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่ หรือเป็นแนวโน้ม sideway อยู่ ยังไม่ใช่แนวโน้มขาขึ้น สิ่งที่เราควรทำก็คืออ๋อแสดงว่าเราต้องรอ ถ้าเราอยากจะซื้อมันนะในขาขึ้นเนี่ยนะ เออนะครับ และราคาเหมาะสมเนี่ยเวลาเราซื้อหุ้นตัวใดก็แล้ว แต่ไปที่ราคามันไม่เหมาะสมเนี่ยหมายความว่าเราไม่สามารถคาดหวังว่ามันจะขึ้นแล้วแบบสร้างกำไรเยอะๆได้ เพราะความหมายตรงนี้มันคือ upside มากกว่า downside ไหม ถ้าหุ้นราคาไม่เหมาะสมแสดงว่า downside เนี่ยมันลึกมากกว่า upside เราเราคาดหวังกำไรเยอะไม่ได้ ไม่พอ เวลาเราถึงเวลาจำเป็นเราต้องขายเพื่อตัดขาดทุนเนี่ยหรือว่าขายเพราะว่าเวลาไม่เหมาะสมเนี่ยเราอ่ะกลับต้องรีบขายต้องกล้าขาย เพราะว่าราคาหุ้นมันอาจลงได้เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราใช้คอนเซปต์ถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสมเนี่ยตามคอนเซปต์ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจใช้ก็ลองไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของโปรแกรม TradeMan เนาะโอเคครับ สวัสดีครับ